ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการนะคะ พี่ส้มเล่าให้ฟังเขาบอก
ค่ะ
เขาฟังหน่อยว่า
ก็มีบันทึกของชาวต่างชาตินะคะให้ความสนใจ
ค่ะ
ก็คือของ รองศาสตราจารย์ดร.ปรีดีพิษภูมิวิถีจากคณะศิลปศาสตร์ค่ะมหาลัยมหิดลค้นคว้าและเรียบเรียงไว้ในบทความชื่อกระบวนพยุหยาตราทางชลมารคใน
ค่ะ
เอกสารตะวันตกสมัยอยุธยาและสมัยรัตนโกสินทร์
ค่ะ
โดยท่านได้เรียบเรียงให้เห็นภาพกระบวนพยุหยาตราในชลมารคในอดีตก็เช่นสมัยกรุงศรีอยุธยาจากบันทึกข้อมูลของโปรตุเกสฮอลันดาสเปนและฝรั่งเศส และสมัย รัตนโกสินทร์ใน รัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวจากเอกสารของสวีเดนรัสเซียและสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
ตัวอย่างหนึ่งเอกสารของฮอลันดาโยส เคาเต้นผู้จัดการบริษัทการค้าฮอลแลนด์ ประจำกรุงศรีอยุธยารวม เวลา8 ปี 2 รัชกาลคือ รัชกาลสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมและสมเด็จพระเจ้าปราสาททองในระหว่างนั้น นายสเคาเต้นได้เขียนจดหมายเหตุบันทึกสิ่งต่างๆที่พบเห็นในสยาม
ค่ะ
รวมถึงเรื่องกระบวนพยุหยาตราทางชลมารคค่ะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวก็ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดว่ามีขบวนอะไรบ้างใช่ไหม
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
พูดถึงขบวน
แล้วก็ในการขบวนแห่เรือเนี่ยจะประกอบด้วยเรืออะไรบ้างมีกี่
ว่า ใช่ เขาบอกนามว่าอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ
ใช่ค่ะมีกี่ลำกี่นายค่ะ
ใช่ค่ะช่วงนี้พักสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามนะคะ